รอคอยอย่าง Samsung Galaxy A37 Pro 5G รุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างมากทั้งในเรื่องดีไซน์ ฟีเจอร์และความคุ้มค่าที่ซ่อนอยู่แบบลับๆ ที่หลายคนอาจยังไม่รู้ โดยวันนี้เราจะค่อยๆ พาทุกคนเจาะลึกถึงสิ่งที่น่าสนใจทั้งหมดแบบละเอียดยาวๆ ในสไตล์ Thailand Long Secret ที่คุณจะได้ข้อมูลครบแบบจุใจเหมือนจับเครื่องจริงอยู่ในมือ โดยไม่ต้องมีหัวข้อกั้นให้สะดุดอารมณ์ ฟังไปเรื่อยๆ เพลินๆ เหมือนดูรีวิวจากเพื่อนสนิทที่เล่าแบบตรงไปตรงมาให้คุณเห็นภาพอย่างชัดเจนว่ารุ่นนี้คุ้มค่าแค่ไหนสำหรับการตัดสินใจซื้อในปีนี้ และถ้าพูดถึง Samsung ในตระกูล A Series หลายคนก็รู้ดีว่าเป็นซีรีส์ที่เน้นความคุ้มค่า เน้นฟีเจอร์ดีๆ ในราคาที่เข้าถึงง่าย แต่รอบนี้ที่เป็น A37 Pro 5G ก็เหมือนถูกเพิ่มพลังแบบลับๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่ดูพรีเมียมขึ้น ทนขึ้นบางขึ้น และให้ฟีลเหมือนถือรุ่นแพงเพราะซัมซุงออกแบบให้กล้องหลังดูเรียบหรูแบบเดียวกับรุ่นเรือธง มีความเป็น flat design ที่จับถนัดและมีน้ำหนักที่ balance ดีมาก เวลาใช้นานๆ ไม่เมื่อยมือแถมตัวเครื่องยังดูสายแฟชั่นสวยเข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ จะถ่ายรูปถือถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์ก็ให้ลุคที่ดีมากๆ แบบไม่ต้องพยายามเลย เรื่องหน้าจอก็มีความลับที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เพราะ A37 Pro 5G ถูกปรับจอให้ไหลลื่นขึ้นสีสดขึ้นและสว่างขึ้นเหมาะกับคนที่ดู Netflix เล่น TikTok หรือเล่นเกมในที่แสงจ้าแบบไม่มีปัญหา หน้าจอยังตอบสนองการสัมผัสได้ดีมาก ไม่หน่วงและให้ประสบการณ์ที่ลื่นจนรู้สึกถึงความต่างจากกลุ่มเดิมแบบชัดเจน ซึ่งจุดนี้คือสิ่งที่หลายคนชอบแบบไม่ต้องบอก เพราะมันเห็นได้ตั้งแต่เปิดเครื่องครั้งแรกเลย เรื่องกล้องก็เป็นอีกจุดลับที่น่าสนใจ เพราะ A37 Pro 5G ให้ภาพที่คมชัดสีสวยสมจริงมีโหมดกลางคืนที่เก่งขึ้นแบบรู้สึกได้เวลาถ่ายตอนแสงน้อย หน้าชัดหลังละลายก็ทำได้เนียนกว่าเดิมมาก เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปลงโซเชียล หรือชอบถ่ายชีวิตประจำวันให้ดูสวยเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องปรับแต่งเยอะกล้องหน้าก็ยังให้โทนผิวที่ดูดีมาก เหมาะกับสายเซลฟี่แบบสุดๆ ประสิทธิภาพก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ตัวเครื่องใช้ชิปที่ทำงานรวดเร็ว ใช้งานทั่วไปเล่นเกมทำงานหลายแอปก็ไม่มีปัญหาเครื่องไม่ค้างไม่กระตุกและที่สำคัญรองรับ 5G แบบสบายๆทำให้การดูวิดีโอหรือดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆทำได้รวดเร็วมากแบตก็อึดอยู่ได้ทั้งวันชาร์จเร็วแบบไม่ต้องรอนานเหมาะกับคนที่ใช้มือถือหนักทั้งวัน ทั้งหมดนี้คือความลับที่ซ่อนอยู่ใน Samsung Galaxy A37 Pro 5G ที่หลายคนอาจยังไม่รู้แต่เมื่อได้ลองแล้วว่าจะรู้เลยว่ามันคุ้มค่ามากแค่ไหน ถ้าคุณกำลังมองหามือถือตัวใหม่ที่สวย ใช้งานดีคุ้มและไม่แพงเกินไปรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แบบครบสุดๆ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Mobile Mindset ไว้ด้วยนะครับ เราจะมีมือถือใหม่ๆมาให้ชมกันอีกเร็วๆนี้